ไรอัล
ครับพี่
ฝากบอกด้วยในพิธีกรยืนหมาเป็น
แหมดูมันบ่นสิปวดหลัง <laughs> บ่นน่าอิจฉาเหลือเกิน
ใช่
โอเค ขอบคุณครับแม่แม่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่
แม่ มึงนี่โกหก
เขาเรียกว่าอยู่เป็นพี่ ครับผม
10% จากมาลัยจะแบ่งให้พิธีกรนะครับ
ครับผมนี่บอกตอนไหนครับเนี่ย ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวสนุกสนานกันครับกับบทเพลง60ยังแจ๋วครับ
โอ้โห30ก็พอ
อ่ะ
เราแถมไม่สองรอบ
อ๋อสองรอบ
สองรอบ ขอบคุณครับ ข้างหลังถ้าไม่ทันโอนมาให้พิธีกรบ้างก็ได้ ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สาวอายุความตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุ60 โอ้โห60ทำไมยังสวย ตึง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 ตาละน้องเลยขาวจางขาวดังตาโมย ยิ้มยังหวานเสียงด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว จะพบใครและจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว80ยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้า ดู แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเลยมาเอาเมื่อตอนเท่าไหร่20ในแก้มสอง20ดูสิยังสวย กระโดดด้วยเหรอ นี่ไม่ไหว นะฮะ โซโล่เข้าถูกไหม อาโถใครก็จะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว20ยังแจ๋วนะแจ๋วแต่จนหน้า โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเลยมามันเอาเมื่อตอน70แม่แก้ม70 70ดูสิอย่างสวย อ่ะยาวไป50ดูสิอย่างสวยเอา60ดูสิอย่างสวยเอาไปไหม70ดูสิยังสวย80ดูสิยังสวย90 100ดูสิยังสวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไรอันร้องได้ยังไง80ยังสวย
พี่
ยังไงครับแม่แม่บอกเอาอีกใช่ไหมฮะ โอ้โห
โอ้โห
เอาร้องเพลงอีกแม่ไม่ใช่งานเราแม่
โอ้โห
งานน้องสัน
งานเพื่อนหนูแม่
โอ้ให้รางวัล
ขอบคุณครับแม่
โอ้แม่ให้ไรอันอีกแล้วไม่มีรางวัลข้างเคียงเลยจ๊ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หวย
แม่จ๋า
โอ้ขอบคุณมากครับแม่
ให้แล้ว
มา
โอ้
โอ
ขอบคุณครับแม่
้ นี
นี่เป็น่ไง
ลักษณะนี้ถ้าจะหลายแก้วแล้ว
เต็มที่เดี๋ยวรอให้น้องรับรางวัลเรื่อยๆ
แม่จ๋างานวันนั้นมีพิธีกรไหมแม่ เรารับพิธีกรทั่วละอาณาจักรเลยพี่เนาะ
เออใช่รับงานคู่ไป
ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับผมและคนต่อไปนะฮะพี่มือกีตาร์มาหนึ่งเพลง
ก่อนครับนี่น้องให้นะน้อง
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคนสวย
ใครไม่มีเก้าอี้นะครับ20 บาทนะฮะสามารถติดต่อได้เลย
เมื่อกี้แม่มาถามกูข้างหลังแม่มาถามกูข้างหลัง
ครับผม
กูพกมาจากบ้านนี่กูนั่งได้ไหม
ได้20 บาทนะฮะนี่ พี่ผู้ชายขวามือด้านนี้มีพวงมาลัยด้วยนะครับผม
เอามีพวงมาลัยนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วสวัสดีนี่ชั้น2เลยนะบน10
พวง
ล้อเลยเห็นไหมนะ
ใช่ครับ VIP พี่
VIP เลย
ครับ
VIP ครับ
อ่ะยังไงแรนจ๋า
น้องเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวน้องเมื่อยหนักแบงค์นั่นแหละเดี๋ยวให้น้องไปพัก
ครับผม เดี๋ยวเชิญพี่สาวมา
พี่สาวเชิญครับน้องปุยปิยนุช
ครับเชิญพี่ปุยครับ
เชิญครับ